ค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ สาขาลำปางจะดูแลโดยพ่อเลี้ยงบอลนะคะ เบอร์โทรติดต่อสาขาระยองนะคะ เบอร์ 0634539224 เป็นเบอร์โทรกุ้งโดยตรงเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองมีจัดส่งรถ 2 รุ่นด้วยกันนะคะ เป็นตัวยันมาแล้วก็ตัวยันมา EF494T นะคะ แล้วก็ตัว คูโบต้า L4708SP นะคะ กุ้งก็เลยจะพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ เพื่อ ประกอบการตัดสินใจสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถไถมือ 2 ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ว่ารถร้านเราเนี่ย เป็นยังไงบ้างก่อนการจัดส่งนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปรีวิวนะคะ กุ้งขอความเมตตาจากลูกค้านะคะ ช่วยกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารหรือโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านด้วยนะคะ ค่ะเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวคันแรกนะคะ จะขอรีวิวรถเป็นตัวยันมา EF494T ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะราคา 299,000 บาทไปพร้อมอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนหลังนะคะ สวยเลยราคาถูกด้วย ตัวนี้เป็นราคาโปรโมชั่นแบบลูกค้าได้ไปคุ้มมากๆสำหรับตัวนี้นะคะรถปี 58 นะคะ ใบดันคันล่างไม่ได้ทำสีนะคะ เดิมๆเลย มีเก็บสีแค่ตรงนี้นิดนึงนะคะ แค่นั้นที่เหลือก็จะเป็นเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ไล่ดูไปเลยนะคะ สีเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ค่ะ แล้วตัวนี้ลูกค้าใช้งานมาค่อนข้างแบบไม่สมบุกสมบัน เพราะว่าใบดันไม่ได้ใช้งานหลังคาก็ยังดีอยู่นะคะ ค่ะ ไม่แตกนะคะ ตัวเบาะนะคะ เบาะก็สภาพห้องผู้โดยสารก็อยู่ในสภาพที่ดีเบาะไม่ฉีกขาดนะคะ ซุ้มล้อรถเป็นเดิมๆ ตัวยางยังสวยอยู่เลยนะคะ ลูกค้าที่ได้คันนี้ไปคุ้มมากๆ อุปกรณ์ 2 ชิ้น 299,000 รถปี 58 นะคะ ช่วงท้ายรถนะคะ ไม่มีดาม นะคะ ตัวหางหลังนะคะ เราทำสีให้ใหม่นะคะ สวยๆไปเลยนะคะ ค่ะ สภาพรถนะคะ จริงๆตอนลูกค้ามาดูไม่ได้สภาพนี้เลย เป็นสภาพที่ยังไม่ได้ปรับเลยนะคะ แต่พอทำแล้วสวยมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดสระแก้วนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ วันนี้จะส่งรถจังหวัดสระแก้วทั้ง2คันเลยนะคะ ค่ะ ไปต่ออีกคันหนึ่งเลยนะคะ เป็นรถรุ่น L4708SP คันนี้เดิมทั้งคันไม่มีทำสีเลยนะคะ ใบดันคันล่างสีเดิมนะคะ ค่ะ มีเปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้ไปนะคะ อันนี้ส่งสระแก้วเหมือนกันนะคะ สีตัวรถ สีเครื่องสีเดิมทั้งหมดนะคะ ยังมีรอยมาร์กอยู่นะคะ สีเดิมทั้งหมดเลยนะคะ เราไล่ไปดูห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะเป็นเบาะติดรถมาเบาะจากโรงงานเลยอยู่ในสภาพที่ดีมากๆ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมนะคะ ค่ะ ดูยางหลังนะคะ อยู่ในสภาพที่ยังสวยอยู่นะคะ ประมาณ 80% เนาะกุ้งให้ไปแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถ อยากจะซื้อออนไลน์ไม่สะดวกเดินทางมาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ดูจากสภาพรถที่กุ้งเอามารีวิวแล้วนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องทำสีเลย สวย ค่ะ ตัวไฟเลี้ยวไฟท้ายนะคะ อยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ ค่ะ สวยกันไปเลยทีเดียวนะคะ ทั้งสองคันนี้นะคะ มาตรฐานก่อนการจัดส่งนะคะสำหรับร้านพูนเสมอจะมีการเปลี่ยนกรองทุกกรองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศกรองน้ำมันกรองเครื่องกรองโซล่าน้ำมันเครื่อง แล้วก็เช็คของเหลวให้ลูกค้าไปถึงพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ สำหรับรถ2คันนี้นะคะ พร้อมจัดส่งวันนี้แล้วนะคะกุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการให้ความไว้วางใจพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ และลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถไถมือ2ปรับสภาพพร้อมใช้งาน อยากให้พูนเสมอนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สามารถเข้ามาทดสอบระบบได้นะคะ ได้ทั้ง2สาขาเลย หรือว่าอยากจะซื้อออนไลน์นะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ 0634539224 สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ